ซักสองใจเพื่อนคนตายไม่เชื่อ
ครับขอโทษ
น้ำซับค่ะ
น้ำซับใช่ไหม
ลองดูครับ
โทษนะครับผมแจ้งก่อนมีคนตายนะ ครับตายครับเนี่ยหลุมเสาเลยฮะบ้านนู้นครับ
ตู้แรกเปิดไปหมื่นเจ็ด
มีคนเสียชีวิตนะ
ไม่ใช่
เอ้ย
เขาขับมาปาดหน้าเรา
เปิดไปห้าหมื่นหนึ่ง
อ๋อทางนู้นก็บอกว่าเขาปาดปาดหน้าไม่เป็นไรครับว่าว่าไปตามกฎหมาย
ใช่ไหม ไม่น่าใช่โดยสภาพนะ
คุณแม่เป็นคนขับเนาะ
ใช่
โอ้
มากับใครบ้างครับ
ลูกลูกลูกสะใภ้
วันนี้ลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชาย
แล้วก็ลูกชาย
ครั้งที่หนึ่ง
ลูกชายอยู่ไหนแล้วฮะ
ไปแล้วเพราะว่าตรงนั้นน่ะเขาจะเอาคนมาลุมลูกชายก็เลยไปก่อน
ครั้งที่สอง
อ๋ออ๋อโอเค เดี๋ยวแม่ลงมาก่อนแม่
นี้ให้ฟังความสองข้างแม่กำลังอ้างว่าแม่ขับเองลูกชายที่ต้องหนีก่อนหนีหรือจะขึ้นรถไปก่อนเพราะกลัวโดนฝั่งคนตายกระทืบคือประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางฝั่งคนตายเนี่ยก็จะเป็นพวกวัยรุ่นเหมือนกันล่าสุดวันนี้เราไปที่งานศพของน้องฉัตรชัยศรีปานคุณผู้ชมครับปรากฏญาติขอความเป็นธรรมเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมนี่น้องยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะแล้วทีมงานช่วยตัดภาพไปตอนที่เพื่อนๆเมื่อคืนนี้ตอนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ครั้งที่สอง ครั้งที่
เพราะเพื่อนๆเนี่ยในที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างคุณสรัญยูกับคุณวิรุธบอกเลยเนี่ยนะครับบอกว่าตัวเองกำลังจะขี่รถกลับบ้านอยู่ๆรถเก๋งปาด
โอ้
เมื่อกี้คนขับรถเก๋งบอกมอเตอร์ไซค์ปาด
ย ครั้งที่สี่
แล้วทางฝั่งมอเตอร์ไซค์บอกทางพวกเก๋งเป็นคนปาดพวกผมขับมาดีๆพวกผมไม่ได้สนใจพยายามจะหนีรถเก๋งจนกระทั่งมาถึงตรงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมครับนี่คือสี่แยกไฟแดง
โอ้ วันนี้เหมือนจะยังไม่มีนะเนี่ยดูรันหรือเปล่า
วัด สันตยารามเลยเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
โดนึกว่าผู้ชายกลายเป็นอะไร
ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนๆคนตายยังยอมรับด้วยนะครับว่ารถเก๋งเปิดไฟสูงใส่พวกเขาก็พยายามจะหลบถ้าดูจากวงจรปิดเนี่ยคือเอาจริงมันไม่เห็นตอนไฟสูงวงจรปิดมันจะเห็นคือตอนบี้กันแล้วแล้วรถเก๋งกระแทกมอเตอร์ไซค์ลงไปข้างทางเขาบอกว่าน้องที่เสียชีวิตนะครับว่ายลอยนะฮะไปฟาดกับเสาไฟน้องเลยเสียชีวิตคาที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ขับตามมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเห็นว่ารถเก๋งรถมาเป็นผู้หญิงแล้วอ้างว่าเป็นแม่ของผู้ชายที่เป็นคนขับ
ไอเรานึกว่าพระเอกตัวล่าง โอ้ โอ้ มีรถไฟวิ่งผ่าน แต่คุ้นๆว่าครั้ง เปิด เฮ้ยโพลูก้าเยี่ยมมาก ใช่เล ย
ก็แสดงว่าคนขับน่าจะเป็นผู้ชายแต่ทำไมตอนหลังเนี่ยพอลูกชายกลับออกไปแล้ว
เยี่ยม
แม่กลับบอกว่าตัวเองขับเอง
เหลือ ลิท กับโจครับ
เขาก็เลยกำลังสงสัยว่าเปลี่ยนตัวกันหรือไม่
ห้าครั้งได้โพลูก้า
ฟังเสียงเพื่อนๆวันนี้ที่เปิดใจกับเราดูหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ครั้งที่หก
พวกผมกลับมาจากถ่ายรูปกัน
รถไฟวิ่งผ่านดีจริงเลย
แล้วทีนี้ พวกผมมาทางเส้น สี่แยกวัดเขาทุเรียนอ่ะ
อ๋อ
แล้วผมไปเจอไอ้คู่กรณีอยู่เส้นนั้นเหมือนกันแล้วทีนี้ผมขี่ตามหลังเขา
เฮ้ยลิทเยี่ยมมากเลย
พวกผม
เหลือแค่โจแล
จะขึ้นแซงไปเล้นขวา
ว
แล้วทีนี้เหมือนเขาไม่ให้ผมให้ผมแซง
ให้ประหยัดหน่อยเถอะ
แล้วก็เขาขี่มาตัดหน้ารถ
ตู้ที่แล้วหมดไปตั้งห้าหมื่น
พวกผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ห้าหมื่นหนึ่ง
แล้วทีนี้ก็มาอีกที่นึง
เออ
เส้น
โจ
ถนนร้าง
โจ โจ
ครับเขาก็มาขี่จี้มาตัดหน้าอีก
ครั้งที่แปด
แล้วผมก็
โจ
นะครับว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเป็นยังไงตัดกลับไป ที่กำแพงเพชรคุณผู้ชมไปดูสภาพบ้านหลังหนึ่งนะครับเกิดแรงระเบิดจากแก๊สหุงต้ม
โจ โจ โจโจ
แล้วปรากฏว่าคุณพ่อชื่อว่าคุณณรงค์ชัยกับลูกซึ่งอายุ
เน่าแดก ครั้งที่เจ็ด
สิบสี่ ปีคุณผู้ชมครับบ้านเนี่ยกระจุยกระจายเลยและที่มันน่ากลัวก็คือเรื่องราวทั้งหมดมาจากแก๊สหุงต้ม
ครั้งที่แปด โอ้โหไม่มีอะไรมาเลย เน่าเละแหกกระเจิง
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นตัวของคุณพ่ออาการบาดเจ็บถูกไฟลวกตามร่างกายส่วนน้องอายุ
โจหลุดมาหน่อยสิ
สิบสี่ ปีครับคุณผู้ชมฮะก็มีแผลไฟไหม้ที่แขนกับที่ลำตัวย้อนกลับไปตอนเกิดเรื่องเมื่อวานนี้ประเด็นคือคุณพ่อเนี่ยคุณผู้ชมฮะท่านเป็นคนชอบทำกับข้าว
โจ โจ เคไม่ใช่กูเปิดถึงเพดานใช่ไหมเนี่ย
คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกเนี่ยพอเข้าไปทำกับข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วส่วนลูกเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านคุณพ่อก็เหมือนกับว่าปิดแก๊สแล้วนะคุณพ่อเดินออกมาสักพักหนึ่งคุณพ่อบอกเอ๊ะทำไมกลิ่นแก๊สมันเหม็นเหลือเกินเลยขอย้อนกลับไปเช็คอีกรอบหนึ่งคาดว่าแก๊สรั่วพอเข้าไปกำลังจะปิดแก๊สคุณผู้ชมฮะอยู่ๆเกิดประกายไฟและก็เกิดระเบิดเกิดขึ้นภาพในที่เกิดเหตุจึงเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือสภาพบ้านเนี่ยพังยับไปหมดโดยล่าสุดเนี่ยนะครับสองคนพ่อกับลูกบาดเจ็บหนักมากตัดภาพกลับไปที่บ้านหลังนี้ครับวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราได้คุยกับคุณนวรัตน์เป็นภรรยาของคนเจ็บคุณนวรัตน์ยอมรับว่านี่เป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่เพราะ
เออไอ้นี่รู้สึก โอ้เก้า สิบ ขอเธ อ
ภาพล่าสุดวันนี้ครับ
ระเบิดแล
ภาพจนพ้บว่าตอนนี้สามีกับลูกอยู่ภายในโรงพยาบาล
วครั้งที่สิบ สามหมื่นเป๊ะ มาเหอะโจ
และตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยภรรยาไม่อยู่บ้านนี่คือซากหลังจากแก๊สระเบิด
หนึ่ง สอง สาม สี่
อาการไม่น่าเป็นห่วงนะคะ
ห้า
แต่พ่อเขา
หก
อาการน่าเป็นห่วงค่ะ
โจ
เพราะว่าโดนไฟลวก
โพลูโจดิ
ก็ยัง
โพลูก้าอีกแล
ช่วยนะคะแล้วก็มีอาการอักเส้
ว
บ แล้วก็ มีในเรื่องของความดัน
ไข่โอ้โหตัวโคตรเก่า
แล้วก็ เหมือนฉี่น้อยลง
พระเจ้าจอร์จ
คุณหมอก็จะกังวลเรื่อง
โอ้ไม่เก่าเว้ย
เกี่ยวกับไตค่ะ กลัว
โอ้ยขอโจนะก็ไม่ได
จะมีโรคแทรกซ้อน
ขณะที่วันนี้ประธานสมาคมหน่วยกู้ภัยขาวกำแพงเพชรคุณสมยศสิงห์ภูลยืนยันนะครับว่าตอนเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บโดยเฉพาะพ่อลูกคุณผู้ชมฮะเขาปวดแสบปวดร้อนมากๆทางด้านคุณสมยศต้องเอาผ้าชุบน้ำแล้วไปคลุมหลังจากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลขวามือคือซากที่เหลือจากแก๊สระเบิด
้ โจ โจโจโจ โจโจ อีกห้าครั้ง ครั้งที่สิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่
ได้รับแจ้งก็รีบลุกไปอย่างที่เกิดเหตุพบ
เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
ผู้บาดเจ็บสองรายนะครับเป็นพ่อกับลูกนะครับพ่อเนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสแล้วก็แรง
สักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
โจครับ ระเบิดเอ้า ไม่ระเบิด สามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าเน่าใน หมดตัวแล้วอีกสามครั้งครับ พี่ปู ใครอะ ซาร่า นางฟ้าไม่ใช่ซาร่า อืม ไม่ ครั้งที่สิบสี่
เคล็ดลับผิวออร่าเปล่งประกายแบบแอลลี่ซิตราสูตรใหม่ผสานสารสกัดคอลลาเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ผิวดูเด้งอิ่มน้ำวิตซีให้ผิวดูกระจ่างใส
สิบสี่แล้วครั้งสุดท้ายครับครั้งที่สิบห้าครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตั๋วไปแลกละ อย่างน้อยก็ครบ ครบตามตัว ออกหน่อยนะดูดิ ดู ดูมันออกแม่ง เอ ล้วนผสม บี มาหนึ่งทุเรศจังเลย แลกเถอะครับถึงการันตีขนาดนี้ ก็ยังดีที่ระหว่างทางยังเจอสองตัว เจอโพโลก้าสองเจอลิสหนึ่งโจไม่ออกเลยแลกสิครับ อือหือปลาหมึกไป โจคุงมาอยู่ด้วยกัน เฮ้ยอุตส่าห์เพชรตั้งหนึ่งแสน
เติมรสชาติแห่งความสุข
แสนหนึ่งหมื่น
แบ่งปันกันได้ทุกที่
เอ้ยหนึ่งล้านหนึ่งแสน หมดเลย
ยอดขายอันดับหนึ่ง
โอ้โห
ห่วงใยทุกคน
หมดไปเกือบแสน
แดดมาหน้าคล้ำสามี